คุณแม่สาวสาวไม่ทุยแม่เสือสาวโอ้มา <laughs> มาไงเนี่ยมาไงเนี่ยพี่ โอ้แล้ว ลนเลยตู ลนเลยกูยังได้นะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่ม late แล้วเริ่ม late แล้วเริ่ม late แล้ว
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเต้ยสะดวกปลอดภัย 100% อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
อากาศร้อนจังนะท่านผู้ชม หมด passion จะทำคลิปเลย เข้าเกมสักหน่อยดีกว่า
2,000 years later.
ลุยลุยลุยปลุก passion กันหน่อยได้มาหล่อนนะครับผมโอเคนะฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวออกรองเท้าก่อนนะ <laughs> โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนิจัสกเดิมกับรายการ Just4Game นะฮะวันนี้เรามาเล่น Maloch เลนข้างกันอีกแล้วนะฮะโอเคอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะวิ FC เลยเหรอ FC ด้วยลิกเตอร์ใช่ไหมลิกเตอร์เขา FC ผมนะฮะโอเคมีลิกเตอร์มีเพนมีอเลสเตอร์นะฮะอุ้ยไปเวียดอะโอ้โหลิกเตอร์ คุณเป็น FC ผมแล้วลิกเตอร์ ต้องบวกกันหน่อยก็ ผิวจัดจัดหลบดาบได้ด้วย สุดยอด ดูดปาดดากไปหนึ่งทีฮะโอเค <laughs> เอาแล้วท่านผู้ชมสูสีสูสีดูดีมันได้ buff เราไปป่ะนั่นนะต้องไปช่วยไหมเนี่ย ต้องไปช่วยไหมเนี่ยมูลาดได้แล้วสวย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 พี่สวยเอ้ยเพนมาเพนมาเพนมาสวยพี่สัวสวยพี่สัวได้หรือเปล่า ถ้าบวกต่อนี่ก็เอาได้อยู่นะเพนนะโอเคนะฮะเกียร์เราก็ลงมาหาเพื่อนที่เลนล่างนะครับผมลิกเตอร์ เขาเป็น FC เราเขาต้องรู้จักการเล่นของเราดีแน่ๆเลยฮะท่านผู้ชม <laughs> ปกติเวลาผมเจอ FC นี่คือ รู้จักการเล่นผมดีมากนะ FC แต่ละคนโอเค แล้วไปอุ้ยหุยอุ้ยหุยในบ้านเลยเหรอ มูลาดมูลาดมาหน่อยปาดสามปาดสองปาดสองไม่ใช่สามเมื่อกี้ดูผิด ดูผิด ดูผิดโอ้มูลาดเมื่อไหร่จะมามูลาด โอ้โหมันไม่มา <laughs> มูลาด ด่วนๆโอ้โหไปตีมังกรเล็กเฉย โอเค เพิ่งมาทำไมตอนนี้เนี่ยโอ้โหตลาดวายแล้วเพื่อน มันช้าเกินไปแล้วนาย มันช้าเกินโอ้โห เมื่อกี้นี่เข้ามานัวช่วยนี่ได้อยู่โอ้โห เสียดายอยู่นะช็อตนี้ อากาศมันร้อนฮะท่านผู้ชมเราต้องเติมไฟด้วยการเล่นตัวละครที่เราถนัดบ้างฮะโอเคโอ้ครึ่งหลอดว่ะ แต่เขาไม่มี ulti นะฮะเขาไม่มี ulti เขาไม่มี ulti ใส่เลยแล้วกัน FC สวัสดีฮะ ได้ยินว่าข่าวได้ยินว่าข่าว <laughs> ได้ยินข่าวว่าเป็นตัว meta เหรอฮะโอเคเอายังไงฮะออกมาฮะออกมาออกมา แต่เขามี ulti ผมว่าเขาใส่ผมแน่เลยท่านผู้ชม FC คนนี้ โอเค เดี๋ยวต้องรอเขามี ulti เขามี ulti แน่นอนโอเค ulti เขามาแล้วฮะ ตีนกล่อฮะตีนกล่อตีนกล่อมันเป็นลูกล่อลูกชน ลูกล่อลูกชนนี่ไงมาแล้วเอาหรือเปล่าพุ่งมาพุ่งมา รอปาดดากอยู่ครับผม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาอีตัวนี้ไม่เอาอีตัวนี้ดูด ปาด ยังไงโอ้โหไดโอ้โหเราไดฮะ ตายไม่แต่โอ้ย ทำไมเขาโชคดีจังเลยเป็น FC ผมเนี่ยโชคดีทุกคนฮะท่านผู้ชมบอกเลย <laughs> นั่นแหละแต่บนเราได้ฮะล่างน่าจะยังไม่แตกฮะเราไปเคลียร์กลางก่อนเพนมันตีป้อมแน่นอนเขาตีป้อมแน่นอนเข้าไปแล้วฮะเข้าไปบนแน่นอนฮะ ชืบปึ๊บ ปึ๊บโอเคมูลาดอยู่ล่างนะเอ้าอยู่นี่เองเหรออยู่นี่เองเหรอครับผม FC FC สุดโหด ไม่ถึงอีกยังไง ขอ โอ้โหไม่ถึงว่ะ ทำไมวิ่งไวอย่างเงี้ยลิกเตอร์โอ้โหพ่อหนุ่มโดน buff มาเนี่ยรู้สึกว่าพลิ้วมากนะฮะโอ้โหนี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เอาเหลืองจังเอาเหลืองจริงๆโอ้เราไม่โดนอีกโอ้โห ผิวเกิน โอเคโอ้โหเรามาเยอะมากเอา กระจิตกระใจพวกโอ้โหสาม <laughs> กระจิตกระใจพวกคุณนี่จะกะไม่ให้ผมเกิดเลยเหรอเนี่ยแล้วทำไมทีมผมไม่เห็นมาแก๊งผมสักทีเลยเนี่ย <laughs> โอ้น่าสงสารผมจังเลยสงสารตัวเองนี่แหละโอเคเพื่อนเอามังกรอยู่นะอย่าโดนลาดนะเพื่อน อย่างน้อยให้เขาได้ฆ่าเราแต่ว่าก็อย่าเสียมังกรนะเฮ้ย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  FC เราไปเติมแล้ว <laughs> FC ใจเย็น <laughs> โอ้ลิกเตอร์ว่ะเติมเรียนไวจ้าดโอ้โหแล้ว ฆ่าหน่อยฆ่าเขาหน่อยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม ช็อตแก้แค้นครับผมไปแล้วฮะล่างครับผมล่างฮะ5 นาทีเรียบร้อยฮะป้อมหายถึกแล้วฮะ <laughs> มันต้องได้ป้อมแล้วครับผมช็อตนี้ ต้องได้ป้อมต้องได้ป้อมแต่ผมตีป้อมเบามากเลยมาลอดนี่เป็นตัวที่ก็อย่างว่าฮะท่านผู้ชมคงไม่มีใครเล่นเป็นสายแบบ Broken Spear ออกมาตีป้อมหรอกนะ <laughs> มีก็อาจจะแหวกเกิน นะฮะใน rank ครับผมเราจะอย่าเล่นแบบนั้นนะ <laughs> ผมแนะนำเฮ้ยไว้ โอเค มันจะเป็นเรียกได้ว่าภาระเกินไปฮะภาระครับผมไม่ใช่ภาระนะยังเก็บเบอร์โทรใกล้จะแตก แล้วครับผมอุ้ยอุ้ยจุบฟวบฟวบฟวบ1,200 1,200แล้วเกมนี้ผมจะออกของเหมือนเดิมเลยนะฮะก็จะมีห้อยดาบแดงมานะครับผมชิ้นสุดท้ายฮะ ไม่ใช่ชิ้นโอ๊ยกระตุกหนึ่งทีอีกแล้ว ไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายฮะเป็นชิ้นที่5ฮะ ทำไมไม่ตีให้แต่ นั่นแหละฮะอุ้ยตัดคลิปหลังป้อมด้วย ตัดคลิปหลังป้อมด้วยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มทำไมเทพจังเลยพ่อหนุ่มFC สุดโหด FC จะไปไหนครับโอ้โหกระตุกว่ะกระตุกว่ะกระตุกว่ะ1,300นะ1,300นะเอาชีหายแล้วเพื่อนกูหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เดินทางนี้ไม่เดินทางนี้ <laughs> เพื่อนผมหมดแล้ว เพื่อนผมเกลี้ยงทีมเลยช็อตนี้โอ้โห อุ้ยโดนทางนั้นนี่โดนปิดนะฮะโอเค อุ้ยเสียล่าง คิดและท่านผู้ชม ไม่ทันว่ะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันลิกเตอร์ตีแรงอยู่นะฮะ โอเค ไปก็ไม่ได้อะไรฮะท่านผู้ชมงั้นดันกลางไว้ฮะนี่เรื่อยๆครับผมโอ้โหเกมอย่างตามฮะผมรู้สึกว่าเกมตามมากเลย ไม่ตามบ้าอะไรเราเสีย2ป้อมนี้เห็นไหมเนี่ยเมลเดียนออฟทรอยครับผมเพราะว่าเจออเลสเตอร์แล้วก็อารัมฮะแถมยังเพนอีกฮะท่านผู้ชม3ตัวเวทฮะฟืบทรอยชิ้นเดียวนี่คือคุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีสีช่อง Just for Game ฮะโอเค อุ้ยอารัมมันก็เอาเรื่องจัง ตันแม่น combo โดดว่าวนะเมื่อกี้ <laughs> โดดว่าวนะเมื่อกี้ ยังไง โอ้โหโอ้โหมัน โอ้โหเยอะมากว่าปตาจึง มีแววแล้วว่ะมีกลิ่นแล้วว่ะเกมเนี้ยกลิ่นมันเริ่มมากลิ่นมันแรงมากเลยกลิ่นเหมือนแบบ กะปิชุบแป้งทอดเลยในเกมเนี้ยเกมนี้มูลาดเรา 1-3 แล้วนะฮะโอ้โหป่าเราเล่นยากมากท่านผู้ชม เล่นยากเกิน <laughs> มูลาดเจออารัมเข้าไปโอ้ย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 โดนปิดโดนปิดเพื่อนเขาน่าจะอยู่นู่นหมดฮะโอเค ถ้าเพื่อนเขามาเขาน่าจะใส่เราแล้วฮะ ดูง่ายๆฮะ <laughs> นี่ไงนี่ไง เนี่ยคือเพื่อนเขาอยู่ใกล้ฮะนี่เห็นปะ มันมาแก๊งผมบ่อยจังอะเลสเตอร์กับไอเนี่ยเลสเตอร์กับเพนอะแต่ฝั่งผมคือโอ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่พูดแล้วเจ็บคอเอา อีเวนทำไมมึงดูดไม่ออกโอ้โหโอ้โหโอ้ตายสิ ทำไมกูกดดูดไม่ออก อีบ้าเอ้ยผมว่าต้องรอ2คนว่ะในเกมเนี้ยก็คืออลิสกับลาวิลฮะท่านผู้ชมคืออลิสกับลาวิลมันเป็นตัว late มากฮะ <laughs> เรานี่เป็นตัวต้นเกมกับกลางเกมนะฮะสำหรับมาลอดมาจ้าก็กลางๆไปทาง late อยู่นะฮะโอเค อู้วายวาย อยู่ทำไมล่ะครับผมมีเครื่องบินก็รีบขึ้นเลยฮะช็อตนี้จะอยู่ให้เขาเก็บภาษีทำไมฮะ <laughs> โอ้โห ทำไมฝั่งตรงข้ามมันรักผมจังเลยฮะมันรักผมจังเลยฮะ โอเคเฮ้ยทำไมอเลเตอร์ยืนนิ่งเมื่อกี้โดน ulti ลาวิวเหรอ ใช่นะฮะโอ้โหแล้วจับเราแล้วจับเราฮะเขาจับเราฮะเขาจับเราฮะขอดูดเลือดครับโอ้ โหดจัด มันเอาเรื่องมันยำเราเรียกแล้วเฮ้ยเพนมาเพนมาดูดจุ๊บจุ๊บไอ้โทษโทษโอ้โห เอาหน่อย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 โอ้โหแล้ว เอาจะบอกนะหมดโอ้โหแล้วหมดลิกเตอร์ โอ้โหแล้วลิกเตอร์เก็บ <laughs> FC คุณเป็น FC ผมทำไมคุณไม่ปราณีให้ผมเลยเนี่ยต้องเล่นยังไงถึงจะชนะวะท่านผู้ชมผมต้องโดดแบบโดดแม่นๆน่ะคือทีมอุ้ยมูลาอย่าเข้าไปตาย ดันให้ก่อนดันให้ก่อนฮะ ลิกเตอร์หายฮะ FC เราเดี๋ยวเขาก็คงมาฮะ ดันแล้วกลับครับผมดันแล้วกลับดันแล้วกลับดันแล้วกลับ ดันแล้ว กลับครับผมโอเค ก็ต้องมากันเอ้ย ลิกเตอร์อยู่ล่างเหรอลิกเตอร์อยู่ล่างแต่ตรงนี้จะมีคนมาป่วนฮะคุณไม่สามารถทำได้หรอกฮะคุณอารัมคุณแม่สาวสาวไม่ทุยแม่เสือสาวโอ้มา <laughs> มาไงเนี่ยมาไงเนี่ยพี่ โอ้แล้ว ลนเลยตูลนเลยกูยังได้นะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่ม late แล้วเริ่ม late แล้วเริ่ม late แล้วยังไงล่ะแล้ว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  เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้ พุ่งมาเหมือนกับจรวดแบบยิงออกไปนอกอวกาศฮะจวดมาเลยฮะช็อตนี้จวดมาเลยลิกเตอร์คนนี้ เขาเอาเรื่องจริงๆ มันเอา นั่นแหละเริ่ม late แล้วเริ่ม late แล้ว โอเค โดดดักได้ปะ บึ้มได้ แต่โอ้โหกันได้หมดเลยวะทำไม skill 2มัน cooldown ไวอย่างวะลิกเตอร์เนี่ยฮะ ฮะ cooldown ไวจังวะ ฮะยังไง สลิมก็ได้ เอาสิเอาสิพี่เริ่ม late แล้ว โอ้โห warp ต่อหน้าอีก <laughs> วู้ โอเคโอ้ยเขา warp จริงว่ะเขาไม่ได้ warp เขาไม่ได้ warp หลอกฮะเขา warp จริงฮะ ไม่ได้อยู่ดีว่ะท่านผู้ชมโอเค มูลาดเราต้องเล่นให้ได้เยอะกว่านี้ว่ะจริงๆฝั่งเราควรจะได้เปรียบนะ <laughs> เอาจริงๆจริงๆเลยโอ้โหเพนมาครับผมเพนมาครับพี่ มันติดตรงเทนนี่แหละนะฮะ โอเคปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหไม่โดนสักตัว ลมล้วนๆว่า ไม่เป็นไรฮะเรามีพลังแฝงสุดโกงพลังแฝงต้าน CC ฮะ บวกกับรองเท้ากัน CC ไปเรียกได้ว่าหอกสลิมนี่คือแป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวเลิกตัน13-22ฮะโอ้ยเฮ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 ้ยมันกระตุกอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ย งุยงุยงุย เอาปะอุ้ยไม่มี ulti ว่ะโอ้โหเห็นมาแล้วครับผมมันล้วงมันพร้อมล้วงมันพร้อมล้วงฮะผมโดดฮะ บึ้มโอ้โหไม่โดนสักตัวอีเวน บิบ้าหมูหลาดเข้าไปปาดโชเชโชเชแล้วก็ไม่โดนใครเลยทั้งสิ้นฮะ สลิมเพนมาเพนมาได้ได้ได้สิได้สิได้สิ โอ้ยไม่มีซีซีหยุดก็ไม่ได้อยู่ดี มัน skill ถอดวิญญาณไม่โดนซีซีฮะโดนแค่ damage ฮะโอ้โหแล้ว damage เราฮะ กว่าจะปาดได้ <laughs> แบบนี้โคตรตึงเฮ้ยมูลาดโดนล้วง ในนี้ปะ ดูจวบในนี้ในนี้ในนี้ Hello my friend ตีมังกรอยู่อะโอ้ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรเคลียร์ creep นะฮะ เขาน่าจะทยอยไปเอา dark นะท่านผู้ชมหรือมาปิดเราวะ เดี๋ยวดู map ก่อนดู map ก่อนโอ้อยู่กลางหมดเลยโอเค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  เพื่อนๆ4คนไว้นะ4คนไว้เราต้อง wave นี้เรากลับฮะ แต่กูว่าไม่ทันว่ะ <laughs> ว่าไม่ทันว่ะนี่ไง <laughs> นี่ไงนี่ไง <laughs> โอ้เยอะจัด เยอะจัดโอ้โห ทำไมฝั่งตรงข้ามมันรักเราจังเนี่ยโอ้โหไม่อยากให้คนทั้งโลกมารักเราฮะ ไม่ต้องรักผมขนาดนั้นก็ได้ฮะโอ้โห อะไรของเขาเนี่ยมันอะไรกันครับเนี่ยมันอะไรกันครับเนี่ยหอกอีกแล้วโอ้โห โดนแต่หอก ยังไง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  ไม่ได้วะแห่ไปมังกรแล้วนะฮะ อารัมมาโซนอยู่เขาโซนแล้วฮะเขาโซนแล้วฮะ มูลาดเขาไปปาดอเลสเตอร์จับแล้วโดดอุ้ยมึงจะ เลื่อนอันติ ขอสักศพโอเค ตัวปัญหาตายไปแล้วหนึ่งโอเค ไม่มีอเลสเตอร์ไม่มีสลิมขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนอเลสเตอร์ตายไปแล้วสลิมเพิ่งมา สลิมช้าแล้วสลิมนั่นแหละโอ้โห มันเป็นความดีความชอบของเราฮะ <laughs> หลวงเมด <laughs> หลวงตัวสำคัญตายให้โอเคผมจะไม่โดดอะไรเลยผมจะโดดตอนอเลสเตอร์จับเลยท่านผู้ชมมันจะจับใครก็ช่างฮะผมจะโดดใส่หัวมันฮะหรือไม่ก็ให้มันจับเราก็ยังดีฮะให้แบบลาวิวอะไรได้ฟรีโอเค คือลาวิวเราไม่ได้ฟรีอ่ะท่านผู้ชมหลายๆ fight ฮะ โดนล้วงหมดฮะอันนี้เป็น ข้อหนึ่งเลยที่มองเห็นชัดมาก <laughs> ดูดเลือดปาดปรืด late game เราก็ไม่ใช่เล่นๆฮะท่านผู้ชม ไม่ใช่ปี้ๆฮะ ดูดเช็คไป วิอยู่นี่ Hello my friend สวัสดีครับผม เด็ก คุณนี่เป็น FC ก็เบาๆให้หน่อยนะ <laughs> เจอ FC ถล่มโอ้โห FC ผมเก่งมากฮะท่านผู้ชมคนนี้คือเรียกได้ว่ามีสติสัมปชัญญะ <laughs> สัมปชัญญะแล้วก็เล่นรู้เกมนะฮะพูดง่ายๆคือเล่นเก่งนั่นแหละฮะ โอเค ยังไงยังไงยังไงช็อตนี้ โอ้โห ป่วน dark มันเหรอมันจะจับใครอะอารัมอะ โดดใส่เลเตอร์แล้วกัน โอ้โหจับจริง จับจริงจับจริงไม่ติงนัง ตายไปตั้งแต่2,300ฮะ2,300ฮะ ผมจะไม่ฆ่าใครทั้งนั้น ผมมาแล้ว ผมจะ เป้าหมายคือเลสเตอร์ผมจะฆ่าเลสเตอร์แต่ตอนนี้บวกกับ FC ฮะแต่จะไม่ได้ มึงปาดทำไมตรงนั้นเนี่ย ยังไง ปาดโอ้โหผิวจัด เก่งจังครับพี่ เก่งจังโอ้โหเราไม่ถึง <laughs> ผิวมากโอ้โห เหมือนกูมาชม FC อ่ะเกมเนี้ยเหมือนไม่ได้มาโชว์ power ตัวเองอ่ะเหมือนมาชม FC ล้วนๆ <laughs> FC คนนี้คือใครฮะมาดูคลิปนี้ ช่วยคอมเมนต์ด้วยฮะผมอยากรู้ครับผม แอดมาด้วยก็ดีนะเก่งขนาดนี้มาลงแรงด้วยกันฮะ <laughs> มาแบกผมทีโอเคฮะ ชอบการที่เขาเล่นแล้วเขาพลิ้วมากฮะท่านผู้ชมส่วนมากเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมจะกดโซโล่ฮะผมจะไม่ค่อยกดกับใครนะฮะก็ อย่างที่รู้ฮะ add เพื่อนผมมาแล้วก็ชวนผมเข้าทีมเนี่ยถ้าผมไม่รับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกฮะ <laughs> ผมไม่ค่อยกดกับใครผมชอบกดโซโล่ฮะมันง่ายดีโอเคโซโล่มีอะไรที่แบบ รอเราอยู่ข้างหน้าตลอดฮะแต่ว่ากดกับทีมนี่คือเอ้ย มันต้องคุยกันนะครับผมไม่โดนโอเค เอาลิกเตอร์ก่อนดีกว่า เอาลิกเตอร์ก่อนดีกว่ายังไงอุ้ยใบกันเหรอ ยืนอยู่ยืนหยัดยืนตายอยู่ดีโอ้โดนสลิมละลายแต่มีเกาะเกิดฮะดูดจวบ ยังไงตายหมดเลเตอร์เดอะเลเตอร์โอ้โหเรา buyback มารัวๆเลยฮะ <laughs> ซื้อเกิดมารัวๆกันเลยทีเดียว โอ้โหลิกเตอร์อยู่นี่ลิกเตอร์อยู่นี่เอาแล้วตายแล้วโอเค ออกทอยก่อนแล้วกันคิดอะไรไม่ออกโอเคฮะไปครับผม3 3ครับผมแต่เฮ้ยวิโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยมันล้างเหรอทำไมมันออกไวจัง มันออกไวมากปกติโดน ulti ลาวิวเอ้ยเดี๋ยว ลาวิวก็ไม่ได้ยิงไกลนี่หว่าเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยกะว่าจะดัน creep แต่เพื่อนจะจบซะงั้นมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว เอายังไงเนี่ย <laughs> ยังไงไม่เอาใช่ปะ โอเคไม่เอากลับไปดัน creep ฮะความรวยนี่มันแต่ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์มาทำไมแล้วฮะตันแล้วครับผมช็อตนี้ ฝั่งเรา บอกแล้วว่า late game สู้ได้อยู่ฮะอลิสกับลาวิว สองคู่หูคนหนึ่งยิงคนหนึ่ง slow โอเคแล้วก็มีเราอีกตัวที่ยืนหน้าด้านให้ฮะอเลเตอร์ตายอีกแล้วตัวสำคัญอเลเตอร์เป็นตัวสำคัญมากเลยนะใน fight ผมว่า <laughs> อเลเตอร์ตายไปคนหนึ่งนี่ฝั่งตรงข้ามจะจับลาวิวหรือว่าจับมูลาดเราไม่ได้เลยฮะ โอเค อารัมจับไปแล้วครับผมตัวใส่โอ้โห ทำไมผมวืดบ่อยจังเกมเนี้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยหลังจะไปใส่ นั่นแหละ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 หอกมา ไม่เจ็บไม่คันไม่เจ็บไม่คันเอาแล้วเอ้ยโดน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 ดูด สวบเข้าให้ skill 2ไปแล้วโอเค ผิวจัด ผิวก็ไล่ออกไปฮะ ลิกเตอร์ late game ฮะมันจะสู้พลังซีซีได้ไง <laughs> ซีซีผมเยอะซีซีผมเยอะก็มาสิ บิน ตุ้มชุบ ปาดโคตาตายสองตายสองดูด ยังไงปาดตายตายเอา buyback มาฮะ ยืน ยิงยิงยิงเข้าไปสิ <laughs> โอ้ สุดยอดมากฮะท่านผู้ชมผมบอกง่ายๆเลยนะฮะในเกมนี้เนี่ย โคตรเอาเรื่องฮะ FC ผมคนนี้ฮะ <laughs> เว้ย เห็นว่าต้นเกมนี้ผมโดนยับเนี่ย ผมก็ที่2อยู่นะเว้ยโอ้โหแล้วอลิสอันดับ1ฮะอลิส MVP ฮะท่านผู้ชมแล้วมาหลอดอันดับ2ฮะ แล้วอีก3คนเป็นยังไงอะไปดูสกอร์ไหม ดูสกอร์เดี๋ยว <laughs> ไม่ห่างกันเลยสกอร์9 9ทุกคนเลยฮะมีอลิส 10.3 คนเดียวครับผมโอเค แสดงว่าทีมเราแบบเข้าขากันดีมากฮะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ฮะ แล้วก็เจอ FC สุดโหดด้วยฮะโอ้โหโอเคนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้โอเคนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย